เราเหลือเวลาอีก ประมาณ 20 นาทีได้อยู่ วิธีที่ทำให้เด็กลงนะคะ พี่ฟ้าเคยดูมาจากยูทูบเบอร์ของเกาหลี เขาบอกว่าเวลาที่เรากรีดอายไลเนอร์ใช่ไหมคะ สมมติว่าเรากรีดอายไลเนอร์ที่ตาเงี้ยเขาให้เราอะเอาฝุ่นทับอีกทีนึง มันจะทำให้เราดูหวานขึ้น แล้วเส้นของอายไลเนอร์มันจะไม่แข็งเกินไป เผื่อมาแต่งข้างล่างด้วยเพื่อให้มันแบบว่า smooth ติดกันนั่นเองนะคะ แฟนของฉันชื่นชมคุณมาก โอเค โอเคนะ So beautiful thank you ชอบกล้องใน IG ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ IG มันดูจะมีปัญหากับพี่ฟ้าสิ ก็เลยต้องย้ายมาในนี้ ใจตอนแรกก็คืออยากไลฟ์ใน IG เพราะว่ามันจะชัดกว่าในนี้ มันจะฟลุ้งนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร มันจะฟลุ้งนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร ขอให้ได้เห็นหน้าทุกคนก็พอละ ไหนๆก็ได้ จริง สำหรับเมื่อวาน เนี้ยพอเรามาที่นี่ใช่ไหมแล้วที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะ เล่น TikTok ได้ พี่ฟ้าก็ มันทำให้รู้อะไรในตัวเองหลายอย่างมากเลยรู้ป่ะในช่วงเวลาแค่สั้นๆ เหมือนแบบว่า เหมือนมือเราอัตโนมัติอะมันจะต้องเลื่อนเข้า แอปพลิเคชันเนี้ยตลอดเวลาเหมือนว่ามันความเคยชินอะคือว่าก็จะชอบดูไปเรื่อยดูหมาดูแมว ดูแบบ everything jingle bell แบบคลิปตลกโปกฮาอะไรเงี้ย แล้วพอเราเข้าเราก็แบบแอบกรี๊ดว่าว้ายแล้วก็เอากดออกเข้าแล้วก็ว่ายกดออกอะไรเงี้ยต้องคอยเตือนสติตัวเองที่จะไม่ให้เข้าแอปพลิเคชันนี้เพราะกลัวเหมือนที่คนบอกว่าเรากลับไปแล้วอะมันจะถูกบล็อกประมาณแบบ 1-2 อาทิตย์พี่ฟ้าก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปเพราะไม่รู้ว่าตัวเองอะปิดหรือยังก็เลยได้มาเช็คเมื่อเช้าว่าอ๋อเราปิดไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เลยแบบคิดว่าไม่เป็นไรก็เลยมาไลฟ์ในนี้ แต่สิ่งที่ทำให้รับรู้คือพอเราไม่ได้เล่นนะแล้วพี่ฟ้าก็ไม่ได้เล่นอะไรก็มีเข้าแบบแอปอื่นๆบ้างแต่มันก็ไม่ได้บ่อยเท่าแอปนี้อะ get feel ปะ ไม่ได้บ่อยเท่าแอปนี้แล้ว เหมือนเราแบบ detox โซเชียลไปเลยอะ ก็กลายเป็น feel แบบนั่งคุยกับเพื่อน เดินเล่นกินลมชมวิว แทนอะเหมือนสนใจสิ่งที่อยู่รอบข้างมากขึ้น เมื่อวานแทบจะไม่ได้จับโทรศัพท์เลย แล้วไปนั่งเซ็นแบบ นั่งเซ็นการ์ดที่ทีมงานฮ่องกงทีมเขาให้มาเซ็นใช่ไหม คือจริงๆเขาบอกว่าให้เซ็นแบบว่าเป็นแค่ ลายเซ็นก็ได้ เพราะมันเยอะมันประมาณแบบ200ใบอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความกระดาษมันใหญ่ แล้วเราจะเซ็นลายเซ็นอย่างเดียวก็กลัวว่ามันจะ โล่งเกินไป ก็เลยจะเขียนไว้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ใครได้ภาษาอะไรไปก็ คิดว่าภาษาไทยมันก็น่ารักก็เลยอยากเขียนลงไปด้วย ประโยคที่เราชอบพูดบ่อยๆอะไรเงี้ย Do you like my makeup? What do you think about my makeup today? Why? No. ทุกคนคิดว่าเมคอัพพี่ฟ้าวันนี้เป็นอย่างไร Oh my god เลยเหรอ จึงทุกวันตลอดไป ทุกคนบรรยากาศมันเหมือนเวลาที่พี่ฟ้าไลฟ์แบบตอนเก็บตัวมิสแกรนด์ปะ อิงฟ้า กรุงเทพมหานครอะ โอเค finish mascara ขอให้พี่ฟ้าปังๆ ขอบคุณนะคะ รู้เลยว่าช่วงนี้ตัวเองจะต้องโหดมากๆกับการทำงานช่วงปีนี้ โอ้โหคนตื่นเช้านะนี่ กะ8:30 9,000 คนดูนี่คือทำไมตื่นเช้าจังเลย แล้วเราจะเติมลิปนิดนึง ฉี่ Sorry จะไปเธอมีแฟนใครแล้วมารู้สึกดี อ้าวล่วงไปไหน Wait a minute ได้ โอเค หูดับ Hi the fans why you wake up early? Wake up for work? Alright. Have a good day. Don't forget to take care yourself นะ โอ้โห ผมหนา ผมหนาสะใจ เหลืออะไรอีกไหม อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ แต่ว่ามันมีความนัวๆของ TikTok อยู่แล้ว ทำไมทุกคนตื่นเช้าจังอะ จะหมื่นคนดูนี่แอบตกใจดิ Take care dear. You too guys ชาติศาสนาอิงฟ้าโอเค ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ ในการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้พี่ฟ้าก็รู้ว่าตัวเองก็ใช้ร่างค่อนข้างที่จะโหดแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับที่จะพอหลังจากกลับจากคอนเสิร์ตฮ่องกงไป เราก็จะมีภารกิจอีกใหญ่หลวงมากมายที่จะต้องทำคือเป็นช่วงที่ห้ามเจ็บ ห้ามป่วย ห้ามใดๆทั้งสิ้น เพราะว่างานทุกอย่างก็คือมันรอไม่ได้ ก็ยังต้องดำเนินต่อไปในหลายๆอย่าง ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็ดูพี่ฟ้าไว้เป็นตัวอย่างว่า ตราบใดที่เรายังมี แรงในการที่จะทำงานทำไปเถอะค่ะ เนาะช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าคนตกงานก็เยอะใดๆหลายๆอย่าง คว้าโอกาสไว้ในหลายๆอย่างนะคะอย่าไปขี้เกียจขี้เกียจได้แต่ว่าสุดท้ายก็ตื่นมา ทำให้ตัวเองสดชื่นในทุกๆวันแล้วก็พยายามมองว่ามันเป็น วันที่ดีในทุกๆวันของเรา นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็คอนเสิร์ตฮ่องกงนี้ พูดตรงๆว่าเวลาซ้อมมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยอะก็แอบกังวลว่า มันจะออกมาแบบดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพลงหลายๆอย่างก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปเยอะแต่ว่าก็จะตั้งใจทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ห้ามป่วยใช่ โอ้นี่คือ แสงในห้องน้ำจึ้งขนาดนี้เลยเหรอเวอร์ไปปะ แป๊บนึงนะขออนุญาตเก็บเคลียร์ของก่อน Who your top five ว้าว <laughs> มันพูดยากอะสิ หมายถึงว่าพอเรา ก็ค่อนข้างจะพูดยากนิดนึงทุกคนช่วยโหวตหน่อยดิ ว่าพี่ฟ้าควรจะปล่อยผมแบบนี้ feel feel ว้าย feel feel หรือว่าพี่ฟ้าจะคาดผมดี คาดผมแบบเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วยโหวตหน่อยได้ปะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะเตรียมตัว ลงไปด้านล่างละ นี่อันนี้คือที่คาดผม เดี๋ยวมีเสื้อคลุมนะคะไม่ต้องกลัวโป๊ อันนี้คือเสื้อข้างในเฉยๆเขาจะมีเสื้อคลุมอีกทีหนึ่ง โอ้โห ยังไม่ทันคาดเสร็จเลยอะ คิดว่า ปล่อยคาดปล่อยโหปล่อย163โอเค ได้ดิ ปล่อยไง เดี๋ยวมี ปวด วันนี้ตอนเช้าอึไป3รอบแล้วเชื่อปะนี่ปวดอีกแล้วอะ ปวดอึเก่งมากแล้วที่นี่ไม่มีที่ฉีดก้นอะทุกคนเข้าใจความรู้สึกพี่ฟ้าปะ การอึโดยที่มันไม่มีที่ฉีดก้นอะมัน หนูคบกับอะไรนะ พี่ฟ้าหนูคบคนหนึ่งจะ3 ปีแล้วแต่เราไม่ได้ติดต่อกันหลายเดือน ตอนนี้มีแฟนก็เหมือนไม่มีควรทำยังไง คำตอบมัน อยู่ในคำถามแล้วค่ะ <laughs> คำตอบมันอยู่ในคำถามแล้วฮะก็ มีแล้วเหมือนไม่มีก็ไม่ต้องมี ง่ายๆเลย มีแล้วเหมือนไม่มี คน สิ่งหนึ่งที่พี่ฟ้าเชื่อนะ ต่อให้เราจะยุ่งแค่ไหนอะถ้าสมมุติว่ามันสำคัญจริงๆเราจะมีเวลาให้สิ่งนั้นเสมอ ถ้าขนาดว่าคบกัน3 ปีแล้วไม่มีเวลาให้กันขนาดนั้นอะ อย่าคบเลยดีกว่า นะคะลองเปิดใจคุยกันดูก่อนนะคะหาจุดตรงกลาง อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นแบบว่า เลิกก็ได้ลองเปิดใจคุยกันก่อนก็ได้อะ อ่านไม่ทันละคอมเมนต์เยอะมาก พี่ดูเขินเหรอไม่ บ้านคู่กำลังตามไปให้กำลังใจโอเคครับเหมือนจะมีแฟนคลับคนไทยตามมาวันนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดินทางดีๆกันทุกคนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่เนาะ Brazil love you love you too เคยอะไรนะอ่านไม่ทันอ่ะอยากอ่านคอมเมนต์เมื่อกี้นี้อุ๊ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ตื่นเช้านี้ก็ขอให้ทุกคนแบบอย่าลืมทานข้าวเช้ากันด้วยนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆแต่พอโตขึ้นเฮ้ยอันนี้แปลกมาก มีใครเป็นเหมือนพี่ฟ้าปะ พอโตขึ้นอ่ะจะกินข้าวเช้าน้อยลงแต่ว่าจะกินกาแฟเยอะขึ้น อยากกิน กาแฟ มาก แต่ไม่ค่อยอยากกินข้าวละคือข้าวจะไปสตาร์ตตอนประมาณแบบเที่ยง 11 โมงเกือบเที่ยงแต่ตอนเช้าอ่ะมันเหมือนมันจะต้องเป็นน้ำแบบเป็นน้ำเป็นกาแฟเป็นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นตอนเด็กคือ 7 โมงอ่ะพี่ฟ้าต้องกินข้าวแล้วมันจะหิวมาก มาเช้ามาก นี่กี่โมงละ 9:30ค่ะไปเอาเสื้อคลุมก่อนนะ เพื่อน Thank you เดี๋ยวนะ นี่ไง เรามีเสื้อ มันไวกว่า1 ชั่วโมงใช่ค่ะ เคล็ดลับความหอม น้ำหอมในตำนานของจริง น่ารักไหม ให้ดู finish look วันนี้เน็ตจะมาค้างอะไรตอนนี้ล่ะ Why ฉันอยู่ในจุดที่ต้องเอาเก้าอี้มาแต่งหน้าในห้องน้ำ Why Sorry นี่คือ finish look ของเราค่ะ คือชอบลุคนี้ตรงที่ถ้าสมมติว่าเราอยากเปรี้ยวใช่ปะเราก็แค่ถอดเสื้อคลุมออก แต่ว่าวันนี้เรามีไป2สถานที่ที่ค่อนข้างจะมีความ เหมือนเป็นกึ่งกึ่งวัดเหมือนกัน หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าแบบไปไหว้อะไรเงี้ย ตัวอีกที่หนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆแบบ น้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยก็เลยแต่งแนวนี้ไป What do you think about my outfit? Fish check? ถ้าวันไหนเรา ถ้าเราเปลี่ยนสถานที่ใช่ป่ะเราก็ไป จบปึ้ง จบ พี่ซันขอรองเท้า สีขาวหน่อยปะ พี่ซัน ปะ
ไปไหน
อ้าวพอนัด 9:30อะ
เธอไม่โทรมาเลยไม่มีใครโทรมาเลย
ถามพี่หมีให้หน่อย
ทักไปแล้ว
นี่ไงเขาส่งมาในไลน์กลุ่ม
ว่าให้ไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันเข้าไปดูไม่ได้เธอลองเข้าโทรหาพี่หมีก็ได้
อ้าว
เพื่อนกูหารองเท้าก่อน ใส่แว่นไปด้วยดีป่ะ ว่าไหนเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะมันคือแบรนด์
หิวข้าวอ่ะ
ไปดิปะตกลงไปข้างล่างเหรอฉันเหมือนฉันจะปวดขี้อีกแล้วอ่ะฉันเหนื่อยว่ะ 3-4 รอบแล้วอ่ะ
จะไปขี้ก่อนได้ไหม
โอเค โอ้ย ฮะ
ขอเข้าห้องน้ำ
เข้าเลย เมื่อคืนก็ต้องกินยานอนหลับเพราะว่านอนแปลกที่
นอนแปลกที่เลยเหรอ
แปลกที่
ดูว่าเราคนเดียวแปลกที่
แปลกที่ติดกระดุมนี้เลยดีกว่า
เอ้า
ไม่ปูไป เอ้า ถุงเท้าหายไปข้างนึงอะ ใส่ข้างเดียวไม่ได้สิ แต่ว่าถุงเท้าคนละสีกับชุดอะเป็นไรปะไม่เป็นหรอกเนาะ มันอยู่ข้างใน How is your morning today? Wake up early. Just feel sleepy a little bit. But it's okay. Because I so excited when I come here. This is my first time in Hong Kong. Get ready for my concert. ผมยาวเร็วมากจริงค่ะ ยาวเร็วจริง ถึงตรงนี้ละ และหนาด้วย ทุกวันนี้ก็คือเวลาที่ช่างแต่งหน้าเขาทำช่างแต่งหน้าทำผมไฟฟ้าเขาจะเผื่อเวลาเลย เพราะว่าผมไฟฟ้าหนามากจริงๆ ถ้าเราไม่เพิ่มความยาวเวลาออกงานนะคือไม่ต้องติด hair piece เพิ่มเลย เพราะว่ามันหนามากๆ ให้ดูความหนาเนี่ย มันหนามากๆจริงๆ อือหือ คือจริงๆอ่ะเราคิดอยู่ว่า ปกติพี่ฟ้าจะสไลด์ผมตลอดให้มันมีความแบบเซ็ตทรงง่ายใช่ไหมแต่ ตอนเนี้ยคือผมข้างหน้าตอนเนี้ยมันยาวประมาณเท่าข้างหน้าเนี่ยมันยาวประมาณเท่านี้แหละปกติปอยหวานพี่ฟ้าเนี่ยมันจะประมาณเท่านี้แต่ตอนนี้ก็คือมันยาวมาเนี่ยคืออยากไว้ให้เหมือนพี่นุ่นน่ะคือให้ผมทุกเส้นน่ะมันยาวตรงเท่ากันหมดเลย ซึ่งตอนนี้มันก็เส้นหน้ามันประมาณเท่านี้แหละ ประมาณเท่านี้อ่ะประมาณเท่านี้ ก็ อีกประมาณคืบหนึ่งก็จะยาวเท่ากันหมดเลย กับ จะกลับไป signature ของเราก็คือจะต้องมีแบบปอยหน้านิดหนึ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอพี่ซันเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งก็จะลงไปละ Get feel ปะ ใช้แชมพูอะไรซันซิลค่ะเพิ่งสระด้วยเมื่อเช้า Speak Chinese 你问爱我吗？大家好，我是อิงฟ้า我爱你。新疆有一心的หัวใจ谢谢。ซันซิลสีอะไรคะ สี ส้มค่ะ รอพี่ซันเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะไปแล้วนะ โอ้สวัสดี10,000คนดู เริ่มตื่นกันแล้วใช่ไหม ใช้น้ำหอมอะไรคะเมื่อกี้ Tom Ford เฮ้ยหน้าเล็กลงจริงอะเนี่ย ทุกคนรู้สึกปะ ว่าหน้าเล็กลง มากๆ Who is roommate พี่ซัน พี่ซัน พี่ซันจ้ะ Everywhere คือ Giant Hello from Philippines ตื่นเช้าจัง เขานัดไว้ประมาณ 9:30ค่ะ ให้ลงไปด้านล่างสำหรับแบบเดินทางไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวให้พี่ซันโทรหาพี่หมีก่อนว่าควรจะลงไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมาเลยนะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ แต่งหน้าสวยมากขอบคุณจริงๆพี่ฟ้าไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ มันเหมือนมีแค่แบบปัดคิ้ว เป็นคนชั้นตาใหญ่ใช่ไหม ตั้งแต่ไปกรีดตามา เขียนอายไลเนอร์ต้องเขียนอายไลเนอร์ตลอด เพราะว่าถ้าไม่เขียนปุ๊บมันจะดูเหมือนคนร้องไห้ตลอดเวลา
พี่หมีโทรมายัง
พี่ซัน เธอโทรถามเขาหน่อยว่าลงไปเลยดีไหมลงเลยไหม
พี่หมีบอกว่ากำลังลง
ฮะ
กำลังลง
ให้ลงเลยใช่ปะ
เขากำลังลงเดี๋ยวโทร
From Indonesia วันนี้ซ้อมไหมไม่ได้ซ้อมค่ะเท่าที่ทราบเหมือนเขาบอกว่าให้
พี่หมีอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ โทรลงไปยังอ่ะ
มี3กิจกรรม4สิ
อันนั้นหนูลงไปเลยไหม
กิจกรรมแรกเหมือนไปไหว้ไปมู กิจกรรมที่2ก็คือจะมีบางส่วนแยกไป fitting กิจกรรมที่3ก็คือพี่ฟ้าจะต้องไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวอะไร something ส่วนกิจกรรมที่4ก็คือจะพี่ฟ้ากลับไปลองชุดหรือ fitting แล้วก็จะมีดินเนอร์ประมาณเนี้ย Sunsilk Girl yeah
พี่ฟ้าว่าหนูควรใส่เสื้อขาวหรือเสื้อตัวขาว
ไม่พอแล้ว
เออฮะ
โอเค guys ไม่อยากไปเลย
โอเค
ไปก่อนนะคะ จะไปแล้วเหรอ ใช่ค่ะ
หิวข้าวเร็ว
10,000 คนดูนี้ Have a good day นะคะ ขอให้มีวันที่ดี เป็นวันที่ดีของทุกคนนะ วันนี้พี่ฟ้าก็จะต้องทำหลากหลายกิจกรรม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย